รถเล็กไปได้ไหม
รถเล็กถ้ามุฝนไม่ตกก็ไปได้ถ้าฝนตกนี่กางไม่ได้เลย
ของชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยในกลุ่มวิสาหกิจเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบแปด เจ้านะ
ก็ลุยดีก็รถก็ไม่ใช่โฟร์วินอะไรเลยเนี่ย รถแม่บ้านแม่บ้านรถมาร์ชเนี่ย แล้วก็มาลุยดูสิ
อียี่สิบเต็มถังค่ะ ไปแม่แจ่มค่ะ
แจ่มเนาะครับผมเชิญครับผม
ขอบคุณค่ะ สิบบาท
คันบารูคนละยี่สิบนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
In two hundred meters, your destination will be on the right. Your destination is on the right.
บ้านระเบียงนะ
บ้านระเบียงนา ที่เรา
โอเค
หมายจะมากางเต็นท์นะคะ
อือฮึ ขึ้นไปเลย
คนมากันเยอะอยู่นะเนี่ย
อือฮึ
ทางเรียบเลย มาถึงแล้ว
รถก่อนนะ
บ้านพักก็สวยนะ
อืม กำลังเก็บเลยครับ
กำลังตั้งครับแทบเป็นคนคนละร้อย
คนละร้อยบาท
รถเล็กไปได้ไหม
รถเลยถ้ามุฝนไม่ตกก็ไปได้ถ้าฝนตกนี่กลับไม่ได้เลย
อืม
ตรงที่เป็นลานที่ใกล้บ้านหลังข้างล่างอ่ะ
อืมก็เป็นของ
ตรงนั้นก็กางเต็นท์ได้เนาะ
ได้ได้หนึ่งละ
แล้วห้องน้ำแล้วครับผม
ฮะ
ห้องน้ำล่ะห้องน้ำ
ห้องน้ำมีข้างบนนี่แหละ
อ๋อต้องขึ้นมา
ขึ้นมา
ถ้าส่วนบ้านพักข้างล่างก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่ง
อืมเจ้าเป็นน้อง
อ๋อ
สรุปรถอาจจะไปได้แต่
ถ้าถ้าฝนตกก็ผ่านไม่ได้
ก็ผ่านไม่ได้ เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะไหมฮะ
ไปดูไปบ่อเปงนี่ถนนนี่แหละนี่
อืม
ถนนลงไปนะ
อ๋อครับ
จะมีตรงนี้แต่ว่าเขาสร้างบ้านหมดแล้วค่ะ
น้องเขาบอกว่ามีตรงโน้นนะเพื่อนสุดทางโน้นนะครับ สุดทางโน้น
ของ
แต่พี่เคยดู YouTube ของใครไม่รู้มันมีเป็นลานเลยไง แล้วก็เหมือนจะอยู่ข้างทางด้วย
อยู่ที่น้องเขากางเต็นท์อะ
อยู่ตรงนี้เหรอ
เอออยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลัง ห้องน้ำอยู่ด้านหลังของของที่น้องเขากางนี่เหรอ
เออป่าข้าวโพดตรงเนี้ยอันนี้ทางที่เรามานะคะ มันก็จะเป็นร่องน้ำเซาะนิดหน่อย
เพื่อนจะเอาด้านหน้าไว้ตรงไหนครับ ไม่ได้ใช้นานใช่ไหมมันถึงขึ้นลานะ
อืม ปกติเราไม่ได้ใช้แบบนี้
อือฮึ
เราใช้แบบเป่าลม
มันเอามาใช้กับอะไรนะ
เต็นท์กระโจมไม่ได้
เต็นท์กระโจมไม่ได้เพราะว่าเต็นท์กระโจมมันมีเสากลาง กี่ปีแล้วเป็นว่าเราไม่ได้ใช้อ่ะ
โอ้ สี่ห้าปีแล้วมั้งใช่
อืม
แต่เราแต่เราก็ยังเก็บไว้อยู่
อืม
เหมือนเป็นแผ่นรองนอนรุ่นแรกๆอ่ะที่เราใช้นะ
อืม เดี๋ยวอาหารเย็นวันนี้คืออะไรเปิ้ล
หมูกระทะ
หมูกระทะ วัตถุดิบพร้อมไหมครับ
วัตถุดิบพร้อม
อ่าฮะแล้วน้ำชาน้ำชามีไหม
น้ำชา น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยมีเนาะ โอเค
กำลังพักเหนื่อย
อืม
พักแดดตอนบ่ายเย็นๆ มันแดดมันร้อน ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะทุกคน
อืม
คือแดดมันร้อน
อืมอืม
แล้วเราไม่ได้เอาฟรายชีสมา แล้วก็ต้องมาทำหลบแดดกันตรงนี้ มันจะเป็นพัชผลไม้ เบอร์รี่หวาน ชิมแล้วหวานมากเลย
ทั้งครอบครัวเลย พ่อแม่ ผมภรรยาอยู่ตรงนั้นหมดเลยฮะ ใช่ก็คือแบบขึ้นมาหาตอนไหนก็ได้ <laughs> บ้านระเบียงนาป่าบงเปียงฮะ
อ๋อบ้าน
แล้วช่วงนี้อ่าที่ข้างบนพอว่างไหมฮะหรือว่าจองกันค่อนข้างจะยาวไปแล้ว
อ๋อค่อนข้างจะยาวครับผมถ้าเป็นบ้านนะบ้านระเบียงนามีสี่หนึ่งสองสามสี่ครับผมเรียงกันอย่างนี้เลยฮะของชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยในกลุ่มวิสาหกิจเนี่ยมีประมาณยี่สิบแปดเจ้านะ
ครับ
แต่บางเจ้ามีแค่หลังเดียวบ้างสองหลังบ้างมากสุดก็น่าจะสี่หลังนั่นแหละฮะเต็นท์นี้ประมาณราคาเท่าไหร่ครับผม เป็น
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
อ๋อ
กางยากไหมครับพี่
อ๋อ
ไม่ยากนะ
ไม่ยากนะพี่ว่านะเออแต่ว่านอนกอดกันไม่ได้นะฮะ
อ๋อเหรอครับ
มันมีเสาตรงกลาง
อ๋อ
อ๋อเสาตรงกลาง
ต้องไปกอดกันก่อนแล้วก็ดึกๆมาค่อยแยกกันก็ได้ฮะ
อ๋อเป็นแนว
ตอนนี้เราหลบฝนกันอยู่
อืม
แต่ก็ยังไม่ตกตกไม่แรงมากนะยังพอ
อืม
สบายสบาย น้ำโซดาผสมกับเบอร์รี่
อืม จริงเหรอ เช้านี้มีอาหารอะไรบ้างครับ
มีไส้กรอกขนมปังแล้วก็กาแฟค่ะ
อืม ก็เดี๋ยวว่าวันนี้เนาะ ประมาณก่อนเที่ยงเราก็เก็บเต็นท์ จากนั้นก็ คงจะต่อด้วยที่พักอีกคืนหนึ่ง ลงน้ำเข้าไปข้างในไหมเปิ้ล
ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นน้ำหรือว่าเป็นไอที่มันควบแน่นข้างในอะ อืม ไม่รู้ว่า กองไฟเนี่ยเป็นของเจ้าของหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะทิ้งนะ เพราะว่า
อืม
ถ้าจุดตรงนี้มันจะไหม้ตรงด้านล่าง
อืม
แต่นี่เหมือนเอามากองทิ้งไว้ตรงนี้
อืม
อือฮึ สวัสดีค่ะเปิ้ลค่ะ
สวัสดีครับผมแดนครับอาทิตย์นี้ไปไหนนะเพื่อน
เอ่อตอนนี้เราไปที่บ้านป่าบงเปียงค่ะ ก่อนไปนี่เราก็ดูรีวิว ของคนอื่นเนี่ยหลายคนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทางมันจะเอารถเข้าไปเองได้แล้ว
จริงๆเราก็ดูมาตั้งนานแล้วเนาะก็สาเหตุที่ไม่ได้ไปสักทีก็คงเป็นเรื่องของ ทางที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ไฮไลท์ที่นี่มันมีอะไรดีบ้างเลย
จะมีนาขั้นบันไดนะคะ ที่เขาไปชมกัน เพราะว่าเป็นนาขั้นบันไดที่ใหญ่มาก
เห็นเขาว่า อะไรนะสวยประมาณว่าสปาเมืองไทยเลยค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็ใหญ่มีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างดี ไปช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ
ช่วงเวลาที่นาข้าวมันเขียวๆเนี่ยก็ช่วงเดือนประมาณเดือนสิงหา
อืม
สิงหากันยา
เราก็จะเห็นว่าก็เริ่มไปประมาณสักสิงหาเนาะ
ค่ะ
สิงหานี่ก็คือประมาณว่าเริ่มเริ่มโอเคละปลูกกันเสร็จเริ่มโอเคละแล้วก็ที่เราไปคือเดือน เดือนกันยานะครับก็จะเห็นว่าในในวิดีโอคือค่อนข้างจะเขียวละทีนี้มันจะยาวไปถึงเดือนไหนครับเพื่อน
ยาวไปยาวไปจนถึงเดือนตุลาพฤศจิกาค่ะ ถ้าพฤศจิกานี่ก็ทุ่งนาก็จะเป็นสีทองแล้ว
อืมเหลืองทองเนาะ
ข้าวข้าวเริ่มสุกกันแล้ว
มาดูที่การเดินทางนะครับครับเราเดินเดินทางจากเชียงใหม่ไปเนี่ยยังไงบ้างครับเพื่อน
จากเชียงใหม่ก็จะผ่านอำเภอจอมทอง แล้วก็ผ่านดอยอินทนนท์ แล้วก็จะแยกซ้ายไปทางแม่แจ่มค่ะ
น้ำมันนี่เราต้องเติมตรงไหนก่อนไปถึง
น้ำมันนี้ควรจะเติมก่อนแยกขึ้นอินทนนท์นะคะเพราะว่าข้างบนเนี่ยไม่มีปั๊มใหญ่เลย
อือฮึ มีแต่ปั๊มของชาวบ้านนะเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นปั๊มหลอด เป็นปั๊มของชาวบ้านหรือขากลับเนี่ยเราไปเติมที่
อือฮึ
เอ่อ อำเภอแม่แจ่มก็ได้ เพราะว่าอำเภอแม่แจ่มมันจะมีปั๊มใหญ่อยู่ปั๊มหนึ่งค่ะ
อืม ทีนี้ก็จุดตรวจล่ะจุดตรวจหรือว่าก็จุดผ่านด่านล่ะมีมีกี่ที่บ้างที่เราต้องเจอ
ค่ะ มีอยู่สองด่านค่ะ เป็นด่านอุทยานนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเราบอกด่านเนี่ยว่าเราไปบ้านแม่แจ่มเนี่ยก็จะไม่มีค่าอะไรนะ ค่าธรรมเนียมอะค่ะ
อืมก็คือใครที่เสียค่าธรรมเนียมก็คือจุดปกติคือขึ้นไป
จะจะขึ้นไปอินทนนท์ค่ะ
อ่าโอเคแล้วนี่ก่อนถึงหมู่บ้านมีอีกไหม
ก่อนถึงหมู่บ้านนี้ก็จะมี เอ่อ หน่วยคัดกรองโควิดค่ะ ก็จะมีการตรวจโควิด เอ่อ ล้างมืออะไรเงี้ย แล้วก็จะเสียค่าธรรมเนียมในการบำรุงสถานที่
อืม
คนละ ยี่สิบ บาท
ทีนี้พี่ก็สงสัยอยู่นะว่าเออเพราะว่ามีโควิดใช่ไหม
ค่ะ
ปีที่เราไปเนี่ยมันถึงมีจุดคัดกรอง
อือฮึ
แล้วก็เก็บตังค์ยี่สิบบาทถ้าไม่มีโควิดไม่มีจุดคัดกรองแล้วยี่สิบบาทนี้ยังเก็บกันอยู่ไหม
น่าจะเก็บกันอยู่นะ เหมือนเขาเอาเงินส่วนนี้ไปพัฒนาหมู่บ้าน
ก็สรุปด่านตรงนี้ที่เราผ่านก็จะเป็นด่านที่ยังคงมีอยู่แต่จะไม่เขียนว่า ตรวจโควิดอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
โอเคทีนี้มาเรื่องของที่พักพักเนี่ยเราตั้งใจไปพักกี่คืนครับ
ตั้งใจไปพักสองคืนนะคะ คืนแรกนี้เหมือนเราเตรียมกันไว้ว่าจะวันแรกเนี่ยกางเต็นท์ ส่วนคืนที่สองเนี่ยจะเปลี่ยนมา พักเป็นบ้านพักโฮมสเตย์
ก็จุดแรกก่อนเนาะจุดกางเต็นท์ที่ plan ไว้ก็คือเราตั้งใจว่าจะเป็นบ้านระเบียงอะไรสักอย่าง
บ้านระเบียงนา
ทีนี้พอเราไปดูแล้วมันยังไงบ้างนะเพื่อนมันมันไม่เหมาะกับเราตรงไหนบ้างนะ
คือของของที่เราพกไปมันเยอะ แล้วก็แล้วก็รถเราเป็นรถเก๋งคันเล็กไม่สามารถเอารถลงไปข้างล่างได้
อืมก็คือสรุปถ้าจะขนของเนี่ย ค่อนข้างจะไกล
อืมขนของไกล
เออเราก็เลยไปที่ไหนนะ
ไปบ้านท้ายนาค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับบ้านระเบียงนา
เลยเลยไปใช่ไหม
เลยไปนิดนึงค่ะ
อุปสรรคนี่มีอะไรบ้างถ้าเราจะลงไป
ก็ถ้าฝนตกนี่ก็จะทางก็จะลื่นหน่อย ไม่แน่ใจว่ารถเราลงไปได้ไหม
ถือว่าโชคดีนะเพราะว่า
อืม โชคดี
ฝนมันไม่ตกแล้วก็พอจะมีแดดออกบ้าง
ค่ะ
อ่าแต่ก็ยังหวั่นอยู่นิดนึงเนาะว่าถึงแม้วันนี้ฝนไม่ตก แต่ถ้าเกิดอีกอีกวันหนึ่งเนี่ยฝนมันตกเนี่ยเราก็อาจจะเอารถขึ้นมาไม่ได้ แต่ว่ามันยืดหยุ่นได้เนาะเราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร ถ้ามันตกขึ้นมาไม่ได้เราก็อยู่ต่ออีกสักวันหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะเนี่ย
อืมค่ะ
มันคงไม่โชคร้ายถึงขนาดที่ตกไป สามสี่ วันโดยที่ไม่แห้งกันเลยเงี้ยครับ
อืม
สำหรับห้องน้ำล่ะครับ
ห้องน้ำตรงจุดกางเต็นท์เนี่ยจะมีหนึ่งห้องค่ะ ใช้ใช้เข้าห้องน้ำได้แล้วก็อาบน้ำ ห้องน้ำเป็นของบ้านระเบียงนาค่ะ
อ่าบ้านระเบียงนาแต่ที่เราลงไปเนี่ยเขาเรียกว่า
บ้านท้ายนา
บ้านท้ายนา แต่จริงๆแล้วเนี่ยทางบ้านท้ายนาแล้วก็ระเบียงนาเนี่ย
เป็นเครือญาติกัน
เป็นเครือญาติกันก็เลยอนุญาตให้เราใช้ร่วมกันได้
ก็เราไปแวะซื้อผักนิดนึงที่ตลาดม้ง
ระหว่างทางเซเว่นเซเว่นมีอะไรเราก็แวะซื้อพวกน้ำพวกอะไรนะ
ค่ะ เตรียมมามาเองดีกว่า มันจะได้ครบกว่า
อืมหลังจากเราเตรียมอะไรเสร็จแล้วเนี่ยทำไมต้องเตรียมก็เพราะว่าที่โน่นไม่มีเลยนะมีใช่ไหมเปิ้ลมันมีอยู่นิดนึงนะเรียกว่า
มี มีนิดนึงเป็นร้านของชำเล็กๆ อยู่ท้ายหมู่บ้านค่ะ อยู่ใกล้กับบ้านตีนผา
อืม
เขาจะขายพวกเอ่อน้ำมาม่าแล้วก็ขนมเล็กๆน้อยๆอะค่ะ
อืมอืมน้ำแข็งก็มีเนาะ
น้ำแข็งก็มี
เครื่องดื่มก็มี
ค่ะ
อ่าคือถ้าพี่จำไม่ผิดมันมันจะเป็นคือปัญหาที่เขาไม่มีร้านขายของชำเนี่ยมันเป็นเรื่องของไฟฟ้าเนาะ
ค่ะ
คือไฟฟ้ามันไม่มีเพราะว่าเขาจะต้องเก็บอาหารสดอะไรเนี่ยพวกเครื่องดื่มอะไรเงี้ย
อืม
อ่าที่เราไปซื้อตรงนั้นน่ะเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เขาต่อไฟขึ้นมาจากหมู่บ้านหมู่บ้านอะไรนะพี่
บ้านตีนผา
บ้านริมผาเดี๋ยวก็ลองดูที่คลิปที่สองนะฮะคลิป อี พี สองนะฮะเราจะถ่ายให้ดูว่าเป็นร้านแบบไหนไปตรงไหนเรื่องของค่าใช้จ่ายล่ะการเตรียมเงินอะไรต่างๆ
อืมค่าใช้จ่ายนี้น่าจะต้องใช้เงินสดนะคะ เพราะว่าไม่มีไม่มีที่กดเงินสดเลย
ปกติแล้วเนาะไปที่อินทนนท์เนี่ย
เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวของดอยอินทนนท์ค่ะ
อ่ะปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปในช่วงที่เป็น High Season หน่อยเนี่ยมันจะมีตู้ เอ ที เอ็ม นะมันเป็นเป็นเหมือนรถตู้เลยรถของธนาคารเลยมาจอด
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นช่วงเนี้ยยังไม่นับว่าเป็นช่วง High ยังถือว่าเป็น Low อยู่เราก็จะเห็นว่าไม่มี
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ฉะนั้นใครที่จะกด เอ ที เอ็ม อะไรเงี้ยแนะนำว่ากดตั้งแต่ปั๊มสุดท้ายเลย
ค่ะ
ก่อนขึ้นอินทนนท์จะดีกว่าแต่ก็สะดวกอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นพวกโฮมสเตย์เนี่ยโดยเฉพาะส่วนของค่าพักเนี่ยเราสามารถใช้วิธีการ
ค่ะ โอน โอนเข้าบัญชีได้
โอนเข้าบัญชีได้นะครับ
สัญญาณโทรศัพท์
เป็นไงบ้างของเปิ้ลใช้ ดี แท็ก เนาะ
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้ไหมโดยรวมอะ
อืม ใช้ได้โอเคค่ะ
ส่วนของส่วนใหญ่ใช้ของ เอ เอส นะครับ
สัญญาณมีทุกค่ายเนาะ
สัญญาณมีทุกค่ายนะครับตอนกลางวันจะไม่ค่อยแรงโดยเฉพาะจุดที่เรากางเต็นท์แต่ถ้าเป็นบริเวณส่วนกลางส่วนที่มันเป็นขึ้นมาสูงอีกนิดหนึ่งอ่ะก็คือส่วนที่เป็นโฮมสเตย์อ่ะอันนั้นโอเคอยู่
อืม ค่ะ ถ้าอยู่
อ่าแล้วก็
โซนที่พัก
แล้วก็พี่ก็แอบซื้อ True แพ็กเกจ True ไปเพราะว่าเห็นว่า True ค่อนข้างจะมีสัญญาณตลอดโดยรวมก็คือ True ค่อนข้างจะจะเสถียรหน่อยส่วนวง Wi-Fi นี่คงไม่ต้องพูดถึงไม่มีแน่นอนครับ ข้อแนะนำโดยสรุปมีอะไรบ้างเพื่อน
อย่างแรกก็คือถนนก่อนถึงบ้านป่าบงเปียงเนี่ยมันจะเป็นทางคอนกรีตค่อนข้างแคบรถสวนกันลำบากนิดนึง เวลาทางโค้งก็ควรบีบแตรค่ะ
หมู่บ้านเนาะชัดเจนก็คือไม่มีไฟฟ้านะครับ ฉะนั้นก็ต้องเตรียมอะไร
เตรียมไฟฉาย
อืมเตรียมไฟฉายเตรียมพวก
อ่า
power bank สำหรับมือถืออะไรเงี้ยนะครับ ไปให้พร้อมโดยส่วนตัวฮะ
แล้วก็ช่วงเย็นนี่ยุงจะเยอะมากค่ะ
อืมอืม
ก็พกยากันยุงไว้ด้วย
อืมอืมเยอะจริงๆครับอันนี้ยอมรับว่าเยอะนะครับ
อากาศนี้
เป็นไงบ้าง
อากาศ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา อากาศเย็นสบายค่ะ
อ่าอันนี้คือเดือนที่เราไปคือสิงหานะครับ
ค่ะ ฤดูฝนนะ
ก็ประมาณนี้ผ้าห่มเนี่ย ไม่ได้ใช้ฮะจะมาตอนเช้าๆเนาะถึงจะเริ่มหนาวร้านอาหารร้านกาแฟไม่มีนะครับ เตรียมกันไปเอง ก็จริงๆแล้วผมถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีเราไปที่นั่นก็ไปเน้นวิถีการใช้ชีวิตแบบไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตมากมาย ไม่ต้องมีไฟฟ้าไม่ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกไปสัมผัสกับธรรมชาติจริงๆกับชุมชนที่นั่น
ค่ะ